สวัสดีครับพบกับบ่าวญ้อเมืองสกลคนโพนนาแก้วอีกแล้วเช่นเคยครับผม มื้อนี้ บ่าวญ้อมีเมนูนี่ครับผม เป็นอาหารเที่ยงนะครับเป็นอาหารเที่ยง เมนู น้ำตกคอหมู น้ำตกคอหมูนะครับเพราะว่าเป็นหยัง คือว่าน้ำตกคอหมูเดี๋ยวระหว่างกินสิได้ อธิบายให้ พี่น้องฟังนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ นี่ ครับกินกับข้าว ห่อหนึ่งครับผมพออิ่มพอดีครับ ผักกับครับผมผักกับผักแก้ม ลิ้นไหม้หรือว่าลิ้นฟ้านะครับผม ไม่ลิ้นฟ้าขออนุญาตวางไว้นี่ครับผม ถั่วครับ ถั่วฝักยาว หมักโง่เงี่ยวครับ โง่เงี่ยว ครับผมผักกรอบ เคยเป็นคอด มีอันนี้ ส้มๆมัน ผักติ้วครับผมผักติ้ว นี่ผักติ้ว แม่นผักติ้ว มีผักแพรวครับผมผักแพรว ไก่ซี่ลาวครับผมมีกระเทียม ลูกโดดครับผม นี่ครับผมมีส่ำนี้แหละครับ ไปครับผม ยาวกันเลยครับผม เสียงค่อยเสียง ถ้าเสียงค่อยก็ขอโทษขออภัยด้วยครับผม นะครับลองดู เข้ากันคักอีหลีครับผม คำใหญ่ๆเลยครับผม ผักกระเทียมใส่น้ำ ถั่ว รวมครับรวมเลย ผักติ้วครับ เทียมใส่น้ำครับ ครับ เน้นผักเลยนะครับเน้นผักเลย เฮ็ดเองนะครับอยู่ห้องครับ ผักแพรวต้องมาแล้ว มันเลยครับผม ก้อยหอยสิครับผมผักแพรว จับถึงลูกโดดปั๊บเลย เรียนมานั่ง เอาผักชีใส่ ลวกใส่เพิ่นเลย หอมห่วยๆ คำใหญ่ๆครับพี่น้องครับ ดิบกินดี ดิบๆ อร่อย ผักกรอบผักกรอบ พี่น้องครับ บ่ขึ้นบ่ขึ้น พวกลาบพวกน้ำตกมันมักเข้ากันกับแข้ว ก้อย ยำแข้วตัวเองกึดๆเลย บ่าวญ้อลืมบอกสู่ฟัง เป็นหยังคือบ่าวญ้อตั้งชื่อว่า น้ำตกคอหมู ปกติสิได้ยินว่าคอหมูย่าง เพราะว่าบ่าวญ้อ บ่ได้ย่างครับบ่าวญ้อเอามาสดๆแล้วก็ไปโคเล่โคเล่ดาดหม้อเอาครับผม ดาดหม้อมันสุก เหยาะน้ำมันจักหน่อย เพราะว่า เรา ย่างมันควันหลายครับเกรงใจเพื่อนบ้าน เอาแบบนี้แหละครับง่ายๆ ซอยออกไปโคเล่โคเล่ในหม้อโลด ผู้ใดมี skill ในการเฮ็ดแนวกินแบบ หอพักนะครับ เฮ็ดแนวใดแหน่ก็ คอมเมนต์ มาบอกมากล่าว โซเลกันได้นะครับผมใต้คลิปนะครับผม ฝากความห่วงใย ไปหา FC พ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนนะครับ โรคภัยเรายัง บ่หาย ช่วยกัน ระมัดระวังนะครับออกไปนอกสถานที่ ที่สาธารณะ สวมหน้ากากตลอดเวลานะครับ อยากอยู่ครับพี่น้อง ผักหลาย สวดฉากคือเก่าพี่น้องเอ้ย เหี่ยวๆ เนี่ยครับผม เพราะว่าผักอาจจะเป็นเหี่ยวๆ นะครับ เพราะว่า ลดการออกนอกห้องครับ คือว่าที่หลายอย่าง เพราะว่าซุมื้อนี้โรคภัยมันหลายครับผม บ่อยาก work from home ครับ อยู่บ้านครับ อยู่ห้องนะครับ บ่แม่นอยู่บ้าน เว้าผิด เข้าไปเลยครับ เหลือสองคำ ลูกโดด ลูกโดดบ่อยากโซ่นะครับ อันนี้ลืมหั่นนะครับ ก็เลยโจ้งโป้ม เกือบลืมพี่น้อง ผักหลายครับ ผักไข่ ขออนุญาตปาดเลยครับ ใหญ่หน่อยๆ หยำเลย มา โอ้ จุ่มน้ำกันหน่อยครับ จุ่มน้ำกันหน่อย น้ำนัวจังหน่อย เพกา กรอบนะครับ ดิบนะครับเนี่ย บ่ได้เผานะครับ ลืมทิชชู่ไหมครับ เพกามัน ลิ้นไหม้มันขม บางคนว่าขมครับ บางคนก็ว่ามันเผ็ด จากที่ผมกินเบิ่งแล้ว มันไปทางเผ็ดฮ้อน ขมก็พอสู้อยู่ครับ ความขมก็พอสู้ บ่ขมหลาย แล้วแต่ผู้มั ครับผม บางคนก็มักแบบดิบ บางคนก็มักแบบเผา แล้วแต่ผู้มักครับ เนื้อสัตว์เลยครับผม เอา ผักกะ ผักหลายเติบกับสวดถากคือเก่า <laughs> แซ่บขนาดครับพี่น้อง หมดแล้วครับผม หาแนวตบตูด นี่ครับ บ่าวญ้อได้สิ่งนี้ครับผม ครับผม มื้อนี้ แนวแก้เผ็ดครับผม นม ขัดใจ ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เมนูของเฮาก็หมดพอดีครับผม กระชับเวลา ก็เลยฟ้าวกินจักหน่อยครับ ผัก โอ้ ผักเหลือหลายพี่น้อง ผักยังเหลือหลาย โอ้ย พี่น้อง เบิดแกะแดดแล้วครับ อิ่มพอดีครับ บ่าวญ้ออิ่มพอดีครับผม ผักก็หลายเติบครับ กินได้ส่ำกินนะครับพี่น้องเด้อ กินโมมใส่โมมใส่ คือเพิ่นบ่ได้นะครับผม คือความสามารถพิเศษของเพิ่นหลายๆ คนนะครับผม บ่าวญ้อก็กินส่ำที่บ่าวญ้อกินได้นะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณ FC สุขุสุคนนะครับ ที่ติดตามบ่าวญ้อมาโดยตลอด ทั้ง FC เก่าและก็ FC ใหม่นะครับผม จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผม ช่องบ่าวญ้อเมืองสกล คนโพนนาแก้ว Channel นะครับผม อ่ะ โอเคครับผม วันนี้บ่าวญ้อเมืองสกลก็สิได้อำลาพาจากพี่น้อง เมนูน้ำตกคอหมูครับผม